จะปวด
ปีห้าแปดค่ะ
เราจะลองส่ง
แล้วก็หนึ่งครั้งแล้วก็รักษา
นั่งได้ไหม
โดยการนวดแล้วก็ทำกายภาพมาตลอด แล้วก็พอเดือนกุมภาแล้วก็มีอาการดีขึ้น พอเดือนกุมภาปีห้าเก้าไปยกของแล้วก็หกล้มก้นกระแทกอีกครั้งหนึ่ง
ให้ ลูกเอาดีๆนะลูก
คราวนี้ก็ไปเอ็กซเรย์
เราจะลองส่ง
ดูก็ปรากฏว่า
นั่งได้ไหม
กระดูกสันหลังข้อที่
อืม
แอลหนึ่งกับ
เอาให้เอาให้ไหลหาย
ที สิบสอง
เราจะลองส่ง
หักยุบ ก็เลยคุณหมอนัดไปฉีดซีเมนต์เมื่อวันที่หกพฤษภา
นั่งได้ไหม อืมอืม
ก็ฉีดมาได้สองเดือนก็ยังมีอาการปวดอยู่ที่เดิมคือปวดช่วง สันหลังส่วนล่างตรงกระเบนเหน็บ
แต่ตั้งแต่คอแก่เอว
แล้วก็ อันนี้เพิ่งจะ
แต่คอแก่เอว
เป็นระยะเวลามาสองเดือนแล้วหลังจากฉีดซีเมนต์แต่อาการปวดเอวยังคงอยู่นั่งได้ประมาณไม่เกินยี่สิบนาทีค่ะ แล้วก็จะปวดจะต้องนอนในท่าราบ แล้วก็จะนอนในท่าราบสักสิบนาทีก็จะหายปวด
ค่ะ ซึ่งที่ผ่านมาก็ รักษา
รักษาตลอดค่ะ
แต่ว่าจะ
ค่ะ แล้วก็ทำให้ปวดเอวตรงช่วงกระเบนเหน็บอะค่ะ
น่าจะคนนะเพราะว่ามันจะ
ตรงช่วง
คุยกับ
ก้นกบอะค่ะ กระดูกก้นกบ
ครอบครัวหมอเขารู้หมด
แต่ว่าได้ฉีดซีเมนต์แล้ว ตอนนี้เป็นระยะเวลาสองเดือนแล้ว ก็ติดตามผลอยู่ แต่ว่าก็ยังใช้ชีวิตประจำวันก็ยังมีปวดเมื่อยอยู่อะค่ะ นั่งนั่งไม่ได้นาน นั่งได้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ก็จะต้องเปลี่ยนท่าอิริยาบถไปเป็นท่านอน
สิบสองมันมันยุบแล้วก็ทรุดตัวแล้วก็หัก แต่ว่าก็ก็แต่ว่าเขาก็ยังปวดตรงนี้อยู่ดีอะ
ตรงนั้นใช่ไหมที่ที่ที่ซีเมนต์
อ่า ตรงนี้ที่เป็นจุดฉีด
ฉีดซีเมนต์
แล้วอันนี้ก็อันนี้ก็เขาจะปวดบริเวณเนี้ยค่ะไอ้ที่ยุบแล้วก็มาทางกระเบนเนี่ยช่วงอย่างเงี้ยค่ะ เวลาทายาก็จะทาแถวๆนี้
อืม อืม
เราจะนั่งก็จะนั่งไม่ได้นานนั่งได้สักสิบห้านาทียี่สิบนาที
เนี่ยมันจะมาทางขวา
ค่ะ
ทางขวาเนี่ยนี่มันโค้งมันอย่างนี้อย่างเงี้ยมันทำไมมันเป็นอย่างนี้ว่ามันโก่งเลยเนาะ
ค่ะ อ่าโก่งกระดูกโก่งด้วย
โอ้
อืม
แล้วก็โค้งมันลักษณะ
อืม
อย่างเงี้ย
แล้วเราฉีดซีเมนต์ตรงนี้เนาะ
ค่ะเนี่ยค่ะ
ตรงนี้ที่ที่มันแตกนิดนึง
ทั้งสองจุดค่ะแตกนิดนึง L เอ่อ L หนึ่งกับ T สิบสอง
แอล หนึ่งกับ ที สิบสอง
แล้วก็ทีนี้แขนข้างขวานี้ยกแล้วจะปวดต้นแขนข้างซ้ายนี่จะยกไม่ขึ้น
อืมรักษาจะยกไม่ขึ้นขาก็เดินก้าวเดินได้สบาย
แล้วก็ขา ขาได้ค่ะแต่นี้ก็หน้าหน้าผากจะชาเป็นเป็นไหนคะ
เดิน จะเป็นอะไรอาการเบาหวานความดันไม่มี
ไม่มีค่ะ
ดูแล้วเป็นยังไงคะถ้าอย่างนี้จะส่งผลให้เป็นยังไงคะคุณหมอ
ก็เลือดไปเลี้ยงไม่สะดวกครับ
อืม
ขึ้นสมองไม่เพียงพอด้วย
ค่ะคอ
อืม
คอเคลื่อน
ครับ
และปกติกระดูกคอเบี้ยวมาทางขวาใช่ไหม
ครับ
ทางขวาเนี่ยถ้าทางหลักการแพทย์เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรกระดูกคอเสื่อมเหรอ
ยังยังไม่เสื่อม
คอเคลื่อน
มันเคลื่อนเฉยๆใช่ไหม
เคลื่อน
อ๋อเคลื่อนถ้าอย่างนี้เนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าเราไปจัดแบบนวดกายภาพจัดกระดูกอะไรเงี้ย เราทำได้ไหมเราทำให้คืนกลับได้ไหม
ก็ได้ครับแต่ต้องช้าหน่อย
ช้าหน่อย
เพราะว่าอายุมาก
ค่ะ
อายุมาก
ค่ะ
ต้องค่อยๆเคลื่อน
หมายถึงว่าตรงตรงคอใช่ไหม
ครับ
ตรงคอแล้วตรงหลังอ่ะ
ตรงนี้ไม่ได้หรอกครับ
ตรงนี้นี่นวดจัดกระดูกได้ไหมข้างหลัง
ค่ะ
นวดนวดได้แต่พอที่มันเอียงมาได้ตรงตรงนี้แก้ไม่ได้ตรงที่ที่มันยุบเข้าไปนี่
อ่ะ แก้ไม่ได้ตรงที่ยุบเข้าไปนี่แก้ไม่ได้
แก้ไม่ได้ ครับต้องปล่อยตามสภาพนี้
ยกยกแขนให้ดู
ลองยกแขนดูซิแขนซ้าย
ยกไม่ขึ้น
แขนข้างไหนยกไม่ขึ้นคะข้างนี้ยกได้แค่นี้ ยกได้แค่นี้ ข้างนี้ข้างนู้นเหรอคะ
อันนี้ยกได้แต่ว่าจะปวดต้นแขนค่ะ
จะปวดต้นแขนเนาะ
ยกแล้วจะปวด
อืมอืม
เจ็บตรงไหนคะ เจ็บหรือเปล่า
อะไรนะ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บอืมคุณพี่มาแปลหน่อยเพราะเขาพูดภาษาจีน อ่าดูซิว่ามันมันติดตรงไหน ตอนนี้ไม่เจ็บแล้วนะ เนี่ยไม่เจ็บ อ่าให้เขาดูกันเพราะว่านี่เขาหมอหมอหมอเขาดูเขารู้เรื่องกระดูกเรื่องเส้น เดี๋ยวอาจารย์เคลียร์พลังงานให้แล้ว
เจ็บไหมคะ
เจ็บแล้ว
เจ็บแล้วเจ็บ
บำบัดกระดูกที่คดให้ตรง บำบัดโรคพาร์กินสันให้พลังเชื่อมไปที่สมองบำบัดโรคพาร์กินสันบำบัดโรคกระดูกตรง
นั่งถ้านานสักพักจะปวดมาก
ได้ให้พลัง อีกสักสิบนาทีอีกสิบนาทีนะนั่งได้นั่งได้อยู่ใช่ไหมคะอีกสิบนาที นั่งได้อยู่เนาะ นั่งได้อยู่เนาะ เอาสิ
หมอเคยยีนั่งได้ใช่ไหม
นี่เมื่อกี้มันมาอย่างนี้นี่มันมามันออกมาอย่างนี้นี่
มัน เออ มันตรงกลางตรงๆแล้วแหละ
เมื่อกี้ฉันเห็นชัดๆเลยนะมันไหลออกมาเลยเอาหมอสะกิดนิดนึงเพราะว่าแกปกติเราใช้คนไข้โยคะไง
ข้างในเป็น กระดูกหรือเป็นปูน
เป็นกระดูกค่ะ
แต่นี่แกโยไม่ได้ไงแกอายุมากแล้ว
กระดูกนะ
กระดูกแล้วก็ฉีดซีเมนต์
ถ้าโยคะนิดนึงมันจะตีเข้ามาเองโอ้ยมันสีนี้นี่มันมันออกมาทางนี้นี่ มันเลื่อนมาทางนี้เลยนี่ นี่เยอะเลยนะนี่
อืมอืมอืม
ใช่ไหมคุณเอา
เซนเซนประมาณ
อะ
ไปไป
ไปซ้ายนะเพราะมันจะตรงกำลังเคลื่อนแล้วที่คอด้วยเอาไหลเลยหมอเอาเอาเอาเลยหมอดาวเอา
ไปซ้าย ไหลกลางไปนิดหนึ่ง ซึ่งก็แล้วอ่ะ ดูแล้ว
เอาเลยหมอดาวหมอดาวพลังอยู่ที่มือหมอแต่สะกิดนิดเดียวมันจะมาแล้วค่อยๆเอาเพราะว่าแกเคลื่อนไม่ได้เพราะว่าอายุมากแล้วเก้าสิบปี คุณไปดูอะไรให้ได้เห็นเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะให้พูดที่ กระดูกคอตรงเริ่มตรงแล้วเนาะ
เกิด
ค่อยๆเขี่ยเอาหมอนิดนึง
แล้วทำให้อยากจะเป็นศาสตร์ สามารถสอนให้เพิ่มได้
ไม่ต้องผ่าตัดเคลื่อนได้หมด นี้เลยอ่ะ
อ่าแล้วเมื่อกี้เนี่ยออกมาทางนี้เหรอนี่เหมือนกับปรับเข้ามาตรงๆอ่ะนะ
ปรับตรงแล้วนี่
เออ
คราวนี้หมอหมอหมอบอกว่ายังไง
ตรงแล้วครับ
แล้วข้อ
ตรงแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวต้องนอนอีกทีหนึ่ง
ไอ้ที่แอนล่ะ
คือถ้ามีวิดีโอนะคน
เห็นตัวนี้ขึ้นมานิดนึง
ต้องมีวิดีโอในช่วงห้านาที
ขึ้นมานิดนึงนี่ก็คือว่าประมาณยี่สิบนาที
เออ
ที่ลงพลังไปแต่ว่ามันจะค่อยตีเข้า
เหมือน
ต้อง
ฮะ
กับมันค่อยๆขึ้นมาไม่ใช่
นอนนอนดู
ไม่แต่ตอนนี้จับที่นั่งดูเนี่ยเป็นยังไง ที่จับตอนนี้ตอนนั่งเนี่ย
ก็มันเคลื่อนเข้าอยู่
มันเคลื่อนเข้ามาอยู่คราวนี้พี่มาจับนะพี่เป็นลูกพี่จะรู้ไอ้ตรงนี้ที่เขาว่ามันงอมาตรงนี้เป็นไงเข้าหรือยัง
โอเค
ตีเข้าไปด้วยนี่ ตีเอาง่ายๆเลย
แต่สาวนี้เที่ยว
จับเลยพี่ เพราะว่าพี่จะรู้ มันมีตรงไหนอีกแบบไหนอีก
ขึ้นมาตรงนี้เสร็จแล้วก็ผลักขึ้นอีกอย่างเงี้ยจากนี้ผลักมาตรงนี้แล้วก็
อ่า
ปรับกลับขึ้นแล้วขึ้นมาอย่างเงี้ยก็
ถือว่าเป็นยังไง
ประหลาดนะนะแปลกแปลกด้วย
อาจารย์ อ่าถ่ายกันถ่ายแล้วแกพูดคำ
ก็
ขอเก็บพอดี
พูดถ่ายว่าอาจารย์แปลกแกพูดให้ดีเลย
ก็แปลก แปลกนะครับคิดว่านะฮะ
เอาละค่ะได้ได้ได้แกเป็นผู้จัดการที่นี่
แต่ว่าไม่เมื่อยใช่ไหมนั่งได้ใช่ไหม
ไม่เมื่อยนั่งได้นั่งได้บอกเลยนั่งได้เพราะว่าตอนนี้พลังก็ช่วยหมดแล้ว
จะแบบค่ะ
ให้ลูกสาวก็น่าจะ
แล้วแกไม่ได้เดี๋ยวแกจะบ่นเอง
แต่ผมเห็นจริง
ต้องห่วง
เป็นไงเหยียหมิงซิ่งนี่เป็นไง เป็นไงปีไหม กงไหมกง
มา
บ่อยอ๋อเป็นเป็นเป็นหายหายแต่ตอนนี้ไม่เป็น
ตอนนี้ไม่เป็น
อ่า
ตอนนี้หายแล้วหายชาหน้าผากแล้วพี่พูด
อ่า อ่า ฮะตอนนี้หายชาหน้าผากแล้วนะหายแล้วนะหายแล้ว
หายมึนหัวแล้วนะ
หายมึนหัวแล้วอาจารย์บอกว่าหายแล้ว
หายแล้วใช่ไหมหายมึนหัวแล้วใช่ไหมเออ
อันนี้สลายพังผืดนะคะ
มีแรงนะ ไม่เจ็บหรอกถ้าเจ็บแกจะร้องแล้ว เนาะ
ไม่ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บแสดงว่าไม่เจ็บนะ
ไม่ไม่
ไม่เจ็บเอาสลายพังผืดพังผืดยุบพังผืดสลายสลายออกไหม
หาที่หาที่ตะกี้บอกอ่ะเจอเจอไหม
เจอไหม
ตะกี้หรือทีวีอ่ะไม่ตะกี้มีไหมตะกี้อ่ะ
เมื่อกี้กดจนถึงกระดูกเลย
ตอนนี้มีไหม ตะกี้หรือบอกมีก้อนหนึ่งอ่ะ
กดจนถึง
ตอนนี้มีไหม ตะกี้มีใช่ไหมตอนนี้หายไปแล้วใช่ไหม
เอาถ่ายที่หลังก้อนหายแล้ว แล้วค่อยพูด
ตะกี้มีตอนนี้หายแล้วใช่ไหม
ก้อนก้อนก้อนที่มีมันหายไปแล้วอาจารย์กดแค่นาทีเดียว
ใช่ มันหาย แต่ตะกี้ตะกี้มีไหม
มันคลายหมดเลยนี่หมอหมอเมื่อกี้หมอเอาหมอเอาตั้งนานไม่ลงใช่ไหม
ตะกี้มีใช่ป่ะก่อก่อ
นี่ถ่ายมาถ่ายไว้
มีจุ้งมีไหมจีจุ้งอาจารย์แล้วแขนได้ไหมคะ
ยกแขนได้ไหมคะ
เดี๋ยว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 ก่อนตรง
อาจารย์รักษา
ตรงครับ
พูดดังๆหน่อย
ตรงนะครับ
ตรงตรงไม่มีไม่มีเหลือแล้วนะ
ครับ
ตรงแล้วอ่ะตอนนี้ตอนนี้
กระดูกคอตรงแล้วนะคะ
ตรงนี้แหละที่ทำให้มันเป็น ตรงนี้ด้วยส่วนหนึ่งที่มันยกไม่ขึ้นเดี๋ยวตอนนี้มันขึ้นตรงตรงแล้วมันก็ต้องคลายสลักออกมาให้มันยกได้ถูกไหมคุณ
กระดูกที่หลังใช่ไหมคะ
ครับ
ตรงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณ เค เอส มาดูคุณเค
เดี๋ยวจะสัมภาษณ์คุณหมอต่างหากนะคะ
กระดูกต้นคอก็ตรงแล้วนะคะ
ตรงนะครับ
ตรงแล้วนะอ่ะพี่ดูซิเป็นลูก ตรงหมดไม่มีไม่มีเอียงไม่มีอะไร
กระดูกสันหลังมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะ
นี่คือตรงแล้วใช่ไหมหมอ
ตรงสันหลังก็มาทางขวาเลยนะผมก็เห็นอยู่
ตามหลักกายวิภาคหมออะ กระดูกคอล่ะ
ตรงแล้ว
แล้วที่แอนล่ะ
อายุภาพ
แอนก็ขึ้นมานิดนึง
อ่าดีขึ้นใช่ไหมแอนดีขึ้น
ตรงเลย
ตรงแล้วคือหมอเขาบอกนี่หมอแพทย์แพทย์แผนไทยประยุกต์ อาจารย์หมอ
มันก็อยู่ตรงแกนสันหลัง
จะยุบลง
เจ็บปวด
อันนี้รู้สึกมันนูนขึ้น
จริงประหลาดนะ
ลักษณะเวลาทายา
แกจะเป็นมาอายุเก้าสิบนะน่าจะเป็นกระดูกคด
ก็คือดูแล้วนูนขึ้น
แล้ว
ใช่นูนนูนขึ้นค่ะทุกทีมันจะบุ๋มบุ๋มลงไปแล้วเวลาทายานี่ต้องหมุนมาแบบนี้
เส้นเลือดเนี่ยมันก็เป็น
ก็จะเมื่อยอยู่แถวเนี้ย
ทีนี้พอมันปวดมาปุ๊บเดี๋ยวมันกำลังคลาย พรุ่งนี้ก็รู้เรื่องให้แก
เมื่อเช้ามาก็ยัง
นี่ก็สลายอยู่
อันนี้ เมื่อยไหม
ยุบหมดเลยไม่มีเลยหมอจับดูไม่มี
ตรงนี้เมื่อยไหม
พังผืดปกติมันสลายยาก
เมื่อย
เราสลาย ปวดให้ตรงแขน
เมื่อยหน่อยนึงอ๋อเดี๋ยวค่อยๆฟื้นนะ
อ๋อ
ค่อยๆหายนะ
ต้องดูเช็คกระดูกสันหลังเดี๋ยวให้เขาเช็คให้ก็ได้
ค่ะ
ว่ามีอาการยังไงบ้างคะคุณหมอ
ตอนแรกที่มาในกระดูกไม่ตรงครับกระดูกคอก็ไม่ตรงกระดูกหลังก็ไม่ตรง แล้วก็กระดูกก็แอนไปข้างหน้าด้วย หลังจากรับพลังแล้ว กระดูกคอก็ตรงกระดูกหลังก็ตรงแล้วก็ที่แอนไปข้างหน้าก็กลับขึ้นมา ครับ
อาจารย์ได้ทำการตรวจรักษาในแบบฉบับแพทย์แผนไทยยังไงบ้างคะ
อ๋อถ้าเป็นผมรักษาเนี่ยก็ใช้การนวดครับ
ค่ะซึ่ง
นวดแล้วก็ยาสมุนไพร
อ่าถ่ายที่ตอนนี้
จะเร็วแบบนี้ไหมคะ
ก็ไม่ไม่เร็วขนาดนี้ครับอันนี้รู้สึกว่าละเอียดกว่า
เริ่มไหลเวียนมาที่แขน
แล้วก็จับชีพจรตอนแรกชีพจรเต้นหกสิบ หลังจากรับพลังแล้วมาเต้นเจ็ดสิบสองแล้วก็เต้น เต้นแรงขึ้นครับ
พลังที่ว่านี่คือพลังอะไรอยากให้คุณหมอพูดไว้ ชัดเจนพลังพลังบำบัดอะไร
ก็พลังจากอาจารย์วินะครับ
มันเต้นเบาที่ประจ
ก็ดีครับเขาก็นั่งนั่งไม่ปวดหลังก็นั่งได้นาน ที่ผมประทับใจก็คือกระดูกตรงครับ ก็กล้ามเนื้อมันก็คลายตัว ครับ
คิดว่าเป็นการ ที่เหตุเหตุอ่าหมายถึงว่าผลที่เกิดได้ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยเป็นเพราะว่าการรักษาควบคู่กับแพทย์แผนไทยแล้วก็พลังใช่ไหมคะ
ก็เป็นพลังของเขานะครับ ใช้พลังนี่ก็ กระดูกตรงได้แล้ว
เอาให้ สูงสูงเออได้แค่นี้ก็ลงเอาลง นับสิบที สูงสูงสอง
อืม อ๋อ คู่
ค่ะ
ค่ะ ซึ่งวันนี้มาวันแรกเห็นความเปลี่ยนแปลงของคุณพ่ออย่างไรบ้างคะหลังจากที่อาจารย์วันวิไลปล่อยพลัง
ก็เห็นคุณพ่อนั่งได้นานร่วมเกือบสองชั่วโมงอะนะคะ ปกตินี่จะจะนั่งไม่ได้ สิบห้านาที ยี่สิบนาทีก็ต้องขอนอนนะคะ ท่าราบ แล้วก็วันนี้ก็มารักษาพาร์กินสันซึ่งเป็นมานานแล้ว มีอาการมือสั่น แล้วก็ชาศีรษะ แล้วก็มึนศีรษะเป็นประจำ เป็นเป็นหายหาย ลักษณะเหมือนกับเลือดไปเลี้ยงสมองไม่ไม่เพียงพออะค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าก็ จากการสอบถามแล้วหลังจากว่าบำบัดแล้วก็มีอาการดีขึ้นค่ะ
ใช่
เออนี่ สะบักตรงนะต้นถ่ายสะบักสองข้างตรงเลย
ไม่เป็นไรครับอืมไม่เห็น
โอเค อ่าโชคดีนะคะ มีอะไรก็โทรหา
ค่ะได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะรบกวนตอนเที่ยงนะ
ค่ะ เปิ้ลไปแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ